สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุกุสุคนมาสมองสุบอน ผมมาพ่อกับแม่น้อง บีเอ็มอีกแล้วพี่น้อง มันนี่กำลังจะไปส่งลูกชายไปโรงเรียน จังแม่นหมู่ได้ข่าวหรือบ่ได้ข่าวเมื่อวานนี่บ่ไป มาดีปะลุงแล้วไหม
ไปยิบโล
เฮ็ดปีสังอันนั้น
แดง
ไปส่งบิ๊กเอ็มไปโรงเรียนก่อนพี่น้องแล้วเฮาสิไปแหว่ใส่ติดรอติดตามกันเด้อพี่น้อง ต้มหน่อไม้พี่น้อง ก็ข้าวสารข้าวสารใหม่เลยนี่พี่น้อง เฮาสิไปแหว่ใส่พี่น้อง เราเบิ่งเราชมนำกันเด้อพี่น้อง ไปเฮียนได้โตได้แหละ ในครูสอนยังเนี่ยลูก ไหวไหม ในครูสอนยังเนี่ย
พอไข่งัวจะจากตัวเล็ก
เออ ไข่งงูอ่ะเจ้าจอกเด็ก ก็ไก่บ่ได้สอนบ่
สาม
เออ
เขาไก่เขาว่าเอาไปแล้ว
ว่าเป็นไรบ่ คือบ่อวยหนามานี่ นับในฮอดนับฮอดใช่แหละ นับเบิ่งดู
เก้า เก้าสามแปดเก้า
<laughs> ก็แล้วว่าหนึ่ง โอ้ย
หนึ่งเขาบอกไปเลย หนึ่งสองสามแปดเก้าเจ็ด
เบิ่งเนี่ยพี่น้องนับหนึ่งสองสามแปดเก้าสิบโอ้ย ลูกขาเลยไปพี่น้องไปกันเลยเนาะ
คือพิรุษ
เอาค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านหลังสีเขียวแล้วพี่น้องแต่มาอยู่หลังบ้านเพิ่นพี่น้อง โอ้หัวหน้ามันนี่คือสีหน้าขาวเลยพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
บอกวันก็มาแต่เช้าเนาะมันนี่เฮาว่าเฮามาเช้าเลยเพิ่นยังมาเช้ากว่าเฮาอยู่
มาถึงเช้า
โกรธเนาะ
<laughs> โพดอะไรได้ยังวะ
เอาเขามากินควานคะแนนนี่
เช้าเขามากินพี่น้องเลย
<laughs>
เอาออกมาเลยปะกู
บอเพิ่นได้หยังมาฝากนะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีของมาฝากหัวหน้าผมเลยพี่น้อง
อืมยังในกระตาโหลดอะเนาะแบบแบบ
มาเบิ่งมาชมกัน
ปิ้งปลาแห้งบ่เนาะ
<laughs> อันนั้นคือสิบ่มีหั้นนะเฮาอยู่ใกล้ห้วยอยู่แต่ว่านะ ต้มน้ำมันไหลนะพี่น้อง กับข้าวสารข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย มาผางหัวหน้า มาให้มาให้บ้างขลาม
ย่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟังก็เช้าเขาไปเลยเนาะ
เอาไปเลยฮะ
เด้เอามาสั่งไว้นี่
สอบมันบ่ได้ติดหยังแต่ว่าเลย
จักอันค่อยๆนะฮะ หักทั้งหลุมละเอ้ยอันนั้นเอ้ยห้องไว้เลย
ห้องไว้บ่
ห้องไว้อยู่
ได้สามกระสอบ
อ้าวเฮ้ยเฮียละเฮ้ย
ทำไม
เฮียละเฮ้ย
มันไปถืออีสังวะ
กินบลักฟ้ามาให้พี่กินเอง
ว่ามันถือยังไง
อันนี้ครับ มันก็ครับเว้ย
โอ้นี่นี่นี่ มันสอบเบียด
สอบกับสอบเวียดพี่น้องเอ้ย
ขาดอะคือคือลูกบึ่นโลด
แม่น
อืมมันอันนี้เอื้อเลยโตมันมันอีเย็นนี่เจ้ามา
ใครดอกอัน แม่น อ้าว
คือมันบ่เหียน้ำทางเนาะ
ไทยอยู่ยังวะ ว่าไก่มีดอกครับเอาย่อวับขึ้นโลด
อืมเห็นอะไรเอื้อ
เนี่ยว่าคุณดูเดี๋ยวสิจับไว้เดี๋ยวสิจับไว้
จับเพิ่งเด้อ ทางนี้บ่ได้ก่อเบิ่ง
บ่
เจ้าห้องไงแต่ว่าโอ้ยก่อเอื้อย
ห้องเลย เอาห้องก็อีกว่าทางกันเลย
แม่นพี่
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
มาปรับมันว่ะ
เออไปนอนกัน
นี่พี่น้อง
ไปก็นอนแน่มันว่ะ
นอน
ย่อมาแล้วพี่น้อง
ขอบใจเด้อเฮ้ย
จ้า
พี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องนางเด้
ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง
อย่างสิเปลี่ยนสื่อช่องนี่โอ๊ยอุกอ่างเด้
เอาอะไรคะเอาน้องโรสนะบ่ เขาคือบอกว่าเถ่าล่ะคือน้องโรสบ่เฮ้ย
อืม บอเธอพามาจากบ้านผมบอ
แม่น
คันหามาเลยหามาเลยตกใบลุกมันจังเชื่อ
ข่าวสารกา เนาะ โอ้
โดย
บ่ครบ
ครูบเลยเฮ้ย
แม่มันสอบอันนั้นเด้
หน่อไม้ไล่พี่น้องกินกระป่นปลาทู
อืม
อืม
จะกินจะกินป่นปลาทู
ใส่ขาวเตี้ยดำบอกคือขาวขาว
ป่นปลาทูอัน
เขาเตี้ยเหลืองๆหั่นเด้ป่ะ
ปิ้งเฮาเด้มาป่น
อืม
เตี้ยเรือมันก็ได้ข่าวไหม
เตี้ยเหลืองๆ
ของเขาหยานะเป็นเปีย
อืมข่าวใหม่พี่น้องบ่
เขา
อันเตี้ยเรื่องมันผัดเม็ดใหญ่
เอาหนึ่งและข่าวใหม่นะที่เข้ามานะ
กินข้าวสวย
แม่บักเต็มหากะมาแล้วนะ
อ้าว
มาแป๊บเดียวกันหนึ่งได้เลย
บ้างข่าวลาโอ้ยบ่าวควันสิจ้าไทยอยู่บ่เด้
ป้าเถอะ
เนาะ
มือแรงพี่น้องเอ้ยตัดบังคลามมาให้
เอากำลังสีเผา
เออสิเผามาให้พี่น้องเอ้ย
อ้าว
เอ้าผู้ใดมาน่ะ
เลิกโรงเรียนติ
บ่ได้ข่าวบ่ลูก เออ
ดีนะอีหน่อยประมาณเนาะ
ในครู่ไปยังเป็นอันนั้นน่ะลูก
เขาว่าก็ถามเขาบ่ได้ฟัง
เห็นมันหนีป่ะ
เห็นดิบ่เห็น
บ่เห็นยังบ่จัก
แสดงว่าบ่มา
ลูกชายของนาง
ลูกชาย
หน้าตาคือบ่คือแม่ว่าสู
โอ้ยปีมันไปเขาปีเละใช่นะตีให้แม่เผา บ่ให้แม่มึง
อืม
บ่คือแม่จักคน
ผู้ที่หนึ่งหรือผู้ที่สอง
ลูกชาย สอง
ฮะ
สอง
เป็นหนึ่งเป็นเช้าแหละ
อ้าวผู้หนึ่งผู้หญิงติ
ไปปสี่ปีนี้
อืมบริจาคลูกหลานนะสูเอ้ย
อันนี้เห็นว่าเห็นบ่คือแม่มันเด้
อืมอันนี้ก็บ่คือแม่
มาเบิ่งอีก
บักหลาบักหลาเจ้าเจอเจ้ายังไงมาหนึ่งเด้อแล้ว มันกับกล้วยกับปลาถ่ายอยู่นะ
<laughs> อีพีดีตัวนี้มันรูปไปไอขี่แซนบอลดนะ
อืม
ในคู่บ่มาบ่ฮัม
เดี๋ยวครูบ่มาติลูกอ้าวบ่ย่าน
ในคู่มาอยู่
มันเตรียมมันเอียงมาเพจมาฮะก็เพจเร็วๆ
บ่ได้มา โอ้ยในคู่
อีเอียง
น่ะน่ะน่ะเห็นบ่
มาเขาเฮียนคือเก่า
เห็นติเงือกหัวใส่แล้วนะ
แล้วเห็นเด็กหน่อยแล้วสิเอาโลด
เงือกหัวใส่แล้วลูกหลา
จะสร้าง
มื้อนี้เฮาก็บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย พายุข้าวแล้วก็เฮาก็มาแหว่ เพิ่นเนาะเฮามาส่งบิ๊กเอ็ม
ตอนแรกว่าสิเกี่ยวข่าวแล้วแหละเฮาก็ได้พี่น้องเมื่อวานนี้
เอาค่ะ แต่บรรยากาศ
ทางเออทางน่ะไปได้อยู่เพราะว่ามันบ่ได้เปื้อนปานใด ที่แรกถ้ามันไป
ไปใช้ไปได้นะ
ออกไปพู
ไปในเมืองนะ
อืมคันออกไปนั้นได้อยู่ เพราะว่ามาเมื่อวานหากฝนบ่ได้แห้งใดทางบ่ได้เปื้อนคือทางพี่ใด ทางขึ้นไปได้จานน่ะโอ๊ยเละตุ้มเป๊ะเมื่อวานนี่นะ
เออ คนเที่ยวหลายเนาะทางนั้นเนาะ
อืม
รถใหญ่ก็เจ้าหลายได้ทางน่ะ
เที่ยวหลายผัด เที่ยวหลายผัดน้ำหงหนทางก็หลายทางนี้บ่ได้มีใด
โอ้ ทางบ้านเฮาพี่บ่
อันเขตอันเข้ามาในหนองเคียนบ่มี
อ๋อ ถือว่าไปได้เนาะทางนี้เนาะ
เผือก
ก็คันมันบ่ตกมื้อหนึ่งมันก็แห้งแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมันก็บ่ได้ตก กินกินแต่ขนมเวียด
ผู้ใดก็ขายขนมนะ
ไผลูกมาขายขนม อีป้าเกาเหลาบ่
เชียนคำแล้วก็
ไผว่ามาขายแต่ดึกแต่
อี
เคียนค
<laughs>
โรงเรียนอยู่เหล่าอยู่ดงพวกกับ
ำแล้วก็
อีป้าเกาเหลามาขายขนม
บ่
บอกไม่เท่าแล้วไหม
โรงเรียนอยู่ป่าอยู่ดงพวกกับไผมาขายแต่ดึกแต่
มือละสองพัน
อืม
ลอยไปที่อันนี้อยากกินขนม
มือละสองพันแน่น ผู้เอื้อนั่นจักมือได้แล้วเขาสิเขาเขายัง บ่นั่น โรงเรียนสิสว่าง
ยำสขาเสือบ่
ยังค่ะวะ ยังเขาจะหาขาเสือขาขาก่อนเลย
เนาะของคนติดไปอยู่ในหัน
บักน้องอันนี้นะเขาคือขาย
ไป
ก็
โอ้น้องแต่ขาวๆเลยได้แม่
อ้อนั่นแหละจังหวะ
เขาขาวอะไรติเฮ้ยนี่นี่
อืม
แม่เขาแล้ว
เออ
ตอนเราบริยานโควิดโคดาก็ได้
แม่น
โมเมนต์ก็มาขาวน้องแต่แต่ว่า
มันมีเบิดแล้ว
มันอยู่ในนี่แหละแห่งเสี่ยง เนาะ
อืม
มาอยู่นี่ปฏิไม่เป็นเป็นเป็นอยู่ในนี่ทุกมันยังว่าเขารักษาหายได้ค่ะปาน
ว่างเป่าไปเบิดแล้วแหละโลกก็ได้
มัน
มันอยู่บ่ได้เฮิงนะแม่
แดดขาเพิ่นละบ่
มันอยู่บ่ได้เฮิงเสือโลกนะเพราะว่า
อืม
อยู่ได้บ่หลายมื้อดอก
แม่เมื่อ
โอ้
เมื่อเลย
เห็นบ่เฮ้ย <laughs> ยังเมื่อแหละ เจ้าสิเมื่อเหือเจ้าสิเมื่อบ้านน้องแต่หรือเจ้าสิเมื่อบ้านน้ำมง
อืม
เจ้าบอกแม่ดูฮะ
น้องเต้
สิเมื่อน้องแต่
ให้อยู่น้องเตะยังไปหา ก็เรามาหามีไง
ซิมเพิลเนาะไม่ไล่ก็เด้อพี่น้อง
อ่ะซิมซิมมึงดูฮะ บ่ได้แฮมคืนดอก คือสิอ่อนอยู่ หังเอาเอา เป็นคึบคึบหังเอาเอา
เอาเฮ็ดปวก
เนาะเออ
นี่ปวกออนไลน์
แต่ว่าเอาเฮ็ดปวกดีประจัก เห็นลงในเฟซผู้ใดก็ได้
อ้าวลุงสอนเราไปเอาน่ะนะว่านนี่
โอ้ยอย่าสว่าเฮ้ยเฮ็ดปวกก็ไปออกแต่ในเฟซนั่น อืม
<laughs>
เราไปเอาดอนอันเวียงไส้หันดิ
โอ้ย
ไปออกในเฟซเด้
ตาห้าวผู้ช้างนี่เอ้ยพิมพ์ว่า
เฟซไฟก็แม่นเฮ็ดปวกแล้วแต่
อืม
ตาบักใหญ่พายเก่งมาว่าจะ
ของเองก็สิมีอยู่คัน คันเอาตัวลงแล้วบ่ลง <laughs> นั่งแล้วไหม ไม่นั่งมึงดูหาตัวแดงๆนะ
นั่งรูปหมังโมนะ
งามๆแท้นะ แตงโมด้วยนะ ไปนั่งมึงดูหา
แต่ประคนตาดำแท้บอก
นั่นนั่นอีละ
น่ะ
นั่น
มันไป ไปใกล้บ่ได้ได้ได้ไป
ไก่บ่ได้ได้
โอ้ย
ใกล้ผู้เจ้าบ่ได้ได้ได้
เพิ่นห่วง
เพิ่นห่วงพี่น้อง
อืมโอ้
นางเอียงเพิ่นก็ห่วงเป็นกินหยังบ่จักเพิ่นก็เลยมาสำแลม
ไผมาบ่ได้ได้ได้ห่วง
เออ
มันเตรียมจิก จิกเจ็บโบใครแต่นางแสบ อันทงตีนก็แม่นสั่นหัว บาดเบ้อเหรอ
มีแต่จิกกับจิกติ มื้อนี้เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อช่องพร้อมพี่น้องเราติดตามกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิเปลี่ยนไปเป็นอะไรอีกบัด
อืม
สิไป
มันหายาก
เดี๋ยวจะหน้าพาแซ่บไปแล้ว ตัวพาเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวจะนาพาแสบ <laughs>
เอออันน้องชายเฮาว่ารจนาพาแซ่บพี่น้อง
พาเพิ่น อืมสวัสดีปาลู
แซ่บว่ะ
มาจากงาน สื่อมาจากหามันง่ายพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปนั่งท่าปะ
อีเงินนะว่ากับอีปุ้ยว่าอยากมาหัก บ่กล้า อีเงิน มันเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนั่นก็ส่วนเองในเด้อเฮ้ยว่าซั่น
โอ้ยบ่กล้าไปมันนอนอยู่ในเฮือนมันนั่นแหละ
เองน่ะบ่กล้าเองอาย
บัดมาตั้งช่องเลยก็คือกล้าจ้ะ
อืม อาวอาน่ะ
โต
บ่ได้ถิ่มเอง แต่พ่อเองน่ะถิ่มเขาเจ้า <laughs> พ่อเองบ่เป็นตาสิแตก
<laughs>
เลยบ่กล้ามาว่าซั่น
อ้าวเราก็เป็นตาอันนั้นแหล้ว
บ่เป็นตาก็เรื่องเออเรื่องของไปของมันอะนะ
โอ้ยว่าไผสิไปสนใจกับมันบอกมี อืม
แม่นนะ เรา
บ่ได้มีไผไปสนใจ
ลูกหลานมามีหยังก็กินบ่แม่นไผสิเว้า
อืม
เราก็หากินของเรา
เขา
แล้วแต่เธออันนั้นน่ะ
เรื่องของเขา
แม่น
ชีวิตของเธออยู่ห่วย
เนาะ
อืม
เฮ้ยคนต้องห้ามกับเรื่องของเธอ
อืม <laughs>
<laughs> โดย
ไปไส ย่างเมื่อก่อนโลด หูทางเมื่ออยู่
จักคนนักเรียนน่ะบ่
ไปเร็ว
เองไปน่ะบ่พอสิบซ้ำ สิหาคน
เขารวมแล้วน่ะจักคน
ห่วย มื้อนี้เนาะละลายเนาะจะว่าสามสี่สิบ
ทยอยพวกอนุบาลยังมาบ่หลายเนาะ
อืม
พวกอนุบาลยังบ่มีหลาย
เขากำลังเยอะเยอะเยอะ
มันเถอะ
วันจันทร์แล้วสิหลายกันคนบ่ตก ก็วางนี่ก็หลายอยู่ได้ฮะก็บ่มีแต่เมื่อวานกับมื้อนี้แหละนักเรียน
คันมีนายครูมาก็เด็กน้อยมันก็สิหลายอยู่
อืม
นายครูบ่มานายครูก็มาบ่ได้หั้นแหละ ถึงบางคนก็ สิท่าเกี่ยวข้าวแล้ว ยากเพิ่นว่ามาส่งมาส่งบัดผู้ลางคนบ่อยากอยู่ได้คันแม่บ่อยู่ท่า คือนี่แหละต้องมารับมาส่งอุ้ย ซื้อรถถีบให้อะ <laughs> ปั่นมาเองบัดนี้
อืม
สิได้จูงและขี่บ่ค่ะ ขี่บ่เป็น <laughs> จูงเอาเนาะครับ ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
ฝากกดเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง
กดเบิ่งกดชมหน่อยเด้อพี่น้อง